ทำบุญทุกวันแล้วคุณจะพบว่า วันนี้ดีกว่าเมื่อวานเสมอ ยิ่งสะสมบุญยิ่งเบาโล่งโปร่งสบาย พระพุทธเจ้าตรัสแนะให้ชาวพุทธเป็นนักสะสม สิ่งที่พระพุทธเจ้าแนะให้สะสมคือบุญ บุญเป็นสิ่งที่ยิ่งสะสมมากขึ้นเท่าไหร่ ความโลภยิ่งน้อยลงเท่านั้น บุญ เป็นสิ่งที่ยิ่งสะสมมากขึ้นเท่าไหร่ ความสว่างยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หมายความว่ายิ่งบุญมากยิ่งเบามาก ยิ่งบุญใหญ่ยิ่งสว่างใหญ่ ความรู้สึกของนักสะสมบุญจึงไม่ใช่เหมือนยิ่งมีปุ่มปมปัญหาเกะกะเพิ่มขึ้นทุกที แต่เป็นการเบาโล่งโปร่งสบายจากการทิ้งปุ่มปมปัญหา เมื่อมีเหตุให้หวงสิ่งไม่ควรหวง เช่นความพยาบาทอาฆาตแค้น หากสละได้เลิกหวงได้ ใจย่อมเบาเหมือนฟื้นไข้ จัดว่าได้บุญเรียกว่าให้ทาน เมื่อมีเหตุยั่วยุให้ทำสิ่งไม่ควรทำ เช่นความอยากได้อยากฉกฉวยสมบัติผู้อื่น หากห้ามใจได้ อาจอึดอัดช่วงแรกแต่ปลอดโปร่งยั่งยืน จัดว่าได้บุญ เรียกว่ารักษาศีล เมื่อมีเหตุให้ยึดสิ่งไม่ควรยึด เช่นความหลงนึกว่าลมหายใจนี้เป็นของตน หากรู้ว่าไม่เที่ยง สักแต่เป็นธาตุลมเข้ามาแล้วต้องออกไป จัดว่าได้บุญ เรียกว่าเจริญสติ ถ้าทำบุญอยู่ทุกวันคุณจะพบว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานเสมอ เพราะวันนี้เป็นวันที่คุณสะสมบุญมาได้มากที่สุดในชีวิต และถ้ายังมีพรุ่งนี้ก็จะยิ่งสะสมได้มากกว่าวันนี้อีก